สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนการสอนของพระพุทธเจ้า หรือเรียกว่าพุทธลีลาในการสอน4ค่ะ พระพุทธเจ้าเรานะคะ หลังจาก สำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วนะคะ ทรงเป็นบรมครู นะ เป็นสุดยอดแห่งครูนะคะ ได้ทำการเผยแผ่พระพุทธศาสนาโดยการสอน ไม่ว่าจะเป็นกับพระมหากษัตริย์ ทรงนะ คุยเรื่องสอนเรื่องการเมืองการปกครองได้ แม้แต่วรรณพราหมณ์ แพทย์ สูตร คนเลี้ยงโค ชาวนายาจก วณิพก แม้แต่กระทั่งหญิงประเวณีนะคะ ยังทำการสอนเข้าใจอย่างทะลุปรุโปร่งนะคะ จนเปรียบได้กับว่าเป็นผู้หงายของที่คว่ำ เปิดของที่ปิด บอกทางแก่คนหลงทาง และตามหาประทีปในยามค่ำคืนค่ะ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันนะคะว่า พุทธลีลาการสอนของพระพุทธองค์ 4 ประการนั้นมีอะไรบ้าง ประการที่ 1 ค่ะ แจ่มแจ้งนะคะ แจ่มแจ้งค่ะ แจ่มแจ้งก็คืออธิบายอย่างชัดเจนนะ เหมือนกับจูงมือไปดูค่ะ จูงมือไปดูได้เลย เห็นหมดนะคะ อันที่2นะคะ จูงใจนะคะ จูงใจ ก็คือทรงชี้แจงนะ ให้ทราบถึง หลักธรรมต่างๆ อย่างลึกซึ้ง เพื่อที่จะนำไป ประพฤติปฏิบัติได้ด้วยตนเองนะคะ ประการที่3นะคะ เรานะคะ เราให้กล้านะคะ เราให้กล้านะคะ ก็หมายถึงชักชวนนะคะ ชักชวนให้ ผู้ ฟังประพฤติปฏิบัติตามนะ ด้วยความมุมานะอดทนนะ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด นะคะ อันที่4ค่ะ ปลุกให้ร่าเริง การปลุกให้ร่าเริงก็คือ เป็นการชี้แนะแนวทางให้บุคคลเนี่ยไปพิสูจน์ความจริงนะคะ ว่าเมื่อนำไปพิสูจน์ความจริงแล้วเนี่ยประพฤติปฏิบัติแล้วมันก็จะเกิดความสุขค่ะ ความสุขความสำราญเบิกบานใจต่อมา เพราะฉะนั้นทั้ง4ประการนี้พระพุทธองค์นั้นได้ทรงสอนนะคะเผยแผ่พระพุทธศาสนาจนกระทั่งมีผู้นับถือมากมายในโลกมีความก้าวหน้ามีความมั่นคงจนถึงปัจจุบันนี้สวัสดีค่ะ